โอ้ยเป็นตาลิตูน อยู่บ้านนะคะแม่จะไปออกกำลังกายนะคะ รู้เรื่องหมดแหละ รู้เรื่องหมดแล้วงอแง ไม่อยากให้ไป แม่อยากอยู่บ้านคนเดียวอยากไปกับแม่ กระพริบตานะทุกคน เช้าวันนี้แดดเปรี้ยงป้างเลย ดูความแดด สุดๆกิจกรรมวันนี้เอาขยะไปทิ้ง ที่ทะเล ขยะเพียบเลย เราต้องเดินเอาขยะไปทิ้งเองนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นรีไซเคิล เนี่ย reuse recycle ก็ไม่ไกลเดินออกกำลังกายด้วย นี่วิวของเราเช้านี้ ทะเลมีลมจ้ะวันนี้ โอเคไปกันเลย มีมะพร้าวด้วย เออ ที่ทะเลเป็นอย่างนี้โอ้เขาเขาลอยน้ำว่ายน้ำกันแล้ว
โอ้ ลอยน้ำเก่งเลย อืม
อากาศดี ฝนไม่ตกเมื่อวานวันนี้ก็ไม่ตกดีใจมากเลย
ไม่รู้
จะได้เดินทันทีไม่ได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวเราลงไปตรงหาดเลยนะจ๊ะ ทุกคนเมื่อกี้เจอไข่ ไข่นกสีฟ้า จับแล้วบีบคิดว่าเป็นพลาสติกกระเด็นแตกจ้าเนี่ย ดูดีนี่ร่องรอยการกระเด็นของไข่ นี่ ไข่กระเด็น ต้องไปทำบุญไหมเนี่ยเมื่อวานก็ขับรถเหยียบกระรอกวันนี้ก็ทำร้ายไข่ อะไรเนี่ยป้า เฮ้ยเจอหมาอีกแล้วทุกคน มาละ มาแล้ว
เสร็จแล้วไปดีกว่า
เสร็จแล้วเจอหมา หมาตาม อีกแล้วไม่มาลูก แม่ไม่มีบ้าน เออ แม่ก็ยังไม่มีบ้านอยู่เลย เออวันๆก็ไม่มีข้าวกินเนี่ย ไม่รู้จะเลี้ยงยังไงให้รอด
คนยังไม่มีจะแดกเลย
คนยังไม่มีจะแดกเลย น้องไม่อยู่นะน้องไปอยู่กับคนที่มีตังค์นะไปอยู่กับฝรั่งนะไปตกฝรั่งนะโอเคนะ bye bye
บ้านคือเรา
bye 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 เออรู้เรื่องว่ะรู้เรื่อง
เรื่องไงแบบเดินตามมา